วันนี้จะมาทำไก่ สมุนไพรนะคะ ก็จะมี ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็พริก แล้วก็กะปินะคะ ตอนนี้เรามา พริกก่อน ตอนนี้เราเคี่ยวน้ำตาลก่อนนะคะ เคี่ยวน้ำตาลพอให้มันเหลืองนะคะ พอน้ำตาลเหลืองได้ที่เราก็ใส่หอมแดงลงนะ เสร็จแล้ว <coughs> เสร็จแล้วก็ตะไคร้ลงเลย กะปิลงเลยนะคะ นี่ค่ะ ไก่ลงเลยนะคะ อันนี้ไก่บ้านนะคะ หอมมากค่ะ พริกลงค่ะ อันนี้ไก่บ้านครึ่งตัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงเลยค่ะ น้ำตาล พริกไทยนะคะ ผงชูรสนิดนึง รสดีนิดนึง น้ำปลานะคะ น้ำมันหอยค่ะ ปรุงรสนะคะ เกลือเราเกลือเราจะใส่นิดนึงนะคะ เพราะว่า กะปิใส่แล้วเค็ม ซีอิ๊วหวานนิดนึงนะ แต่งสี รวนพอได้ที่เราก็เติมน้ำเลยค่ะ เคี่ยวไปประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะ เคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเตรียม เตรียมตักใส่จานเลยนะ นี่ค่ะ นี่นะ หอมค่ะ หอม หอมตะไคร้ กะปิ นี่ก็แกงจืด ผักปังกับผักกาดเขียวนะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อื้อหือ หอมมากๆเลย นี่ก็เป็นหนึ่งเมนูนะคะ เผื่อ เพื่อนๆเอาไป ทำได้นะคะ อร่อยค่ะ ร้อน นี่นะคะ ได้อีก หนึ่งเมนูแล้ว ผักเหลือๆจากเศษในตู้เย็นนะคะ เก็บเล็กเก็บน้อยได้มา แค่นี้ นี่นะคะ สองเมนูวันนี้ มีไก่ ไก่ ต้มเค็มสมุนไพรนะคะ แล้วก็ แกงจืด แกงจืดไอผักปังนะคะ ก็วันนี้ก็เมนูก็ได้สองอย่างนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ จะได้ทำถ้าพรุ่งนี้มีอาหารอะไรคิดยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำอะไร อาจจะ ต้มเค็ม ขาหมูฮ่องเต้ก็ได้ถ้าพรุ่งนี้นะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ